เครื่องยนต์กินคน ปั่นศพวิศวกรเทคนิคเละ วิศวกรเทคนิคของแอร์อินเดียเสียชีวิตอย่างหฤโหด หลังถูกดูดเข้าไปในเครื่องยนต์ แล้วโดนปั่นจนเละ วิศวกรเทคนิคของแอร์อินเดียถูกดูดเข้าไปในเครื่องยนต์ ขณะที่เครื่องจอดอยู่ที่สนามบินนานาชาติในมุมไบ แอร์อินเดียเที่ยวบิน 619 เส้นทางจากมุมไบไปสู่ไฮเดราบาด ได้ถูกสั่งให้ย้ายเครื่องออกจากช่องจอดก่อนการบินขึ้น ราว 20:40 น.เย็นวันพุธ แต่นักบินเข้าใจผิด คิดว่าตัวเองได้รับสัญญาณให้เดินเครื่อง เขาก็เลยเริ่มสตาร์ทเครื่อง ความเข้าใจผิดนี้ส่งผลให้วิศวกรเทคนิคที่ยืนอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ถูกดูดเข้าไปในเครื่องยนต์ แล้วก็โดนปั่นจนเละเสียชีวิตทันที เหยื่อรายนี้ได้รับการระบุตัวว่า คือราวี สุบรามาเนียน วัย 50 ปี เขามีหน้าที่ในการปลดรถเข็นออกจากเครื่องก่อนที่เครื่องจะเคลื่อนไปที่รันเวย์ แหล่งข่าวเผยว่า Auxiliary Power Unit หรือ APU ของเครื่องบิน A319 ลำดังกล่าวไม่ทำงาน เมื่อไร้ระบบ APU เครื่องยนต์หนึ่งเครื่องจะต้องเริ่มต้นด้วยการใช้แหล่งจ่ายไฟจากภายนอกก่อนการดันถอยหลัง เมื่อเครื่องบินถูกดันถอยหลัง นักบินจะต้องเร่งเครื่องยนต์ที่ติดแล้ว เพื่อให้เครื่องยนต์อื่นๆ เริ่มทำงาน อาชวานีโลฮานี กรรมการผู้จัดการของสายการบินดังกล่าว เผยว่าเหตุการณ์สลดใจที่เกิดขึ้นเกิดจากความผิดพลาดระหว่างการดันถอยหลัง แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่แท้จริงได้